นี่คือ TGS Showcase ครับ รายการใหม่ของ Thailand Game Show เรานี่แหละ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปคุยกับ Developer ชาวไทย Developer Game นี่แหละนะฮะ แล้ว อี พี แรก เราก็เลยคัดเนื้อเนื้อเราจะไปคุยกับพี่เจกัน พี่เจนี่จะมีตำแหน่งเป็นรองนายกอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมอะไรประมาณนี้ แต่ที่เจ๋งก็คือแกเป็นผู้พัฒนาเกม Airship Academy ซึ่งไปได้รางวัลมาจาก SEA Game Award สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับแกกัน ซึ่งแกอยู่ไหน เปล่าหรอก แกอยู่เนี้ยหลังกล้องเนี่ย ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างบน อ๋ออยู่ข้างบน อ่าโอเค ถ้างั้นเราไปคุยกับแกกันฮะ นี่ชื่อบริษัทแกอยู่นี่ Revolution Industry ซึ่งจริงๆ Cloud Color นี่ก็ใช่ใช่ไหมครับพี่ ใช่ โอเคครับ พี่จะไปบอกเขาทำไมล่ะ บอกว่าอยู่ข้างบน ตอนนี้ต้าอยู่กับพี่เจฮะ ผู้พัฒนาเกม Airship Academy ซึ่งไปได้รางวัลเกมมาจาก C Award ด้วย มันเป็น C Game Award อะไรสักอย่างแล้วพี่
ใช่ฮะซี เกมส์ Award
C Game นี่พูดถึง C Game ผมนึกว่าเป็นไอ้นี่ตลอดเลย
<laughs> ใช่ไหมชื่อมันเหมือนไอ้อะไรนะ
แข่งกีฬา
ชื่อมันเหมือนกีฬาเออผมผมก็ว่าผู้จัดเขาก็ประหลาดประหลาดอยู่เหมือนกัน
ใช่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  ไอความน่าสนใจของไอไอไอเกมเนี่ยที่พี่กำลังทำขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นเรือเหาะไอ้นี่แล้วผมก็ลองสงสัยว่ามาก ๆ เลยว่าทำไมต้องเรือเหาะอ่ะพี่
มันเป็นเรื่องที่แบบมีคนเอามาทำให้มันซีเรียสน้อยนะเราเล่น แอล แอล เพิ่งจะออกซีรีส์มาใช่ไหมอาเคนมันก็มีเรือเหาะบินอยู่
อ่า
แต่เรือเรือเหาะไม่เคยมามีความสำคัญอะไรในเนื้อเรื่องเลยหรือแบบแก่ๆหน่อยนะผมว่าน่าจะเริ่มแก่แล้วเล่น World of Warcraft เนี่ยก็จะเห็นเรือเหาะใน
อ่ะ
cinematic แต่ว่า
ไม่มีใครหยิบมันมาทำจริง
ไม่มัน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 ก็ไม่ได้การอืมใช่แล้วมีใช่
ๆจังๆ ไม่มีใครซีเรียสกับมัน ว่างั้นเหรอฮะ
เออผมแล้วประกอบกับว่าผมกับทีมอะเนาะก็อยู่ในวัยที่แบบตอนเด็กๆก็ดูหนังของสตูดิโอจิบิเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อที่ฮายาโอมิยาซากิทำเนี่ยเขาก็จะใส่พวกเรือเหาะเข้ามาผมเองก็มีความชื่นชอบ
ครับ
แล้วก็ใฝ่ฝันที่จะเห็นโลกที่มันมีเรือเหาะบินไปบินมาอย่างเงี้ยอยู่แล้วผมก็เชื่อว่าแบบ
อ๋อ
popular media ทั้งหลายที่มันมีเรือเหาะอยู่อะพวกเนี้ยมันต้องมีคนบนโลกนี้อีกเยอะแยะที่อยากจะเห็นเรือเหาะเป็นจุดสำคัญของแฟรนไชส์อะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันยังไม่มีใครทำ
บทความหนึ่งเขาเขียนถึงพี่เจว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในวงการเกมไทยมากว่า ยี่สิบ ปี ผมก็เลย พี่ไปทำอะไรมาบ้างคะเนี่ย
รีซูเม่ยาวเหยียดเลยอะ
เรซูเม่ยาวเหยียดเลยเอาขอผลงานหลักๆก็ได้ครับพี่
<laughs> คือ ผลงานหลักๆเนาะก็ผมเปิดสตาร์ทอัพเกมมา สองสาม บริษัทละก่อนหน้านี้นะครับมักจะไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาตอนที่มันอุตสาหกรรมมันบูม
ครับ อ่าครับ
เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทชื่อ PlayLab ผมเปิดกับเพื่อนที่เป็นชาวเดนมาร์ก เนาะ
อืม
แล้วก็เราก็ทำเกม puzzle กันในช่วงที่ mobile มันกำลังบูมพอดีเลย
ครับ
อ่าแล้วก็ขยายบริษัทใหญ่โตแล้วก็เออแล้วสุดท้ายเราก็ขายบริษัทไปเพราะว่ามันถึงขาลงของ mobile แล้วเราไม่รู้จะทำอะไรต่อหลังจากช่วงนั้นก็ผมก็มา สอนหนังสือระหว่างที่กำลังทำ pre-production ของ Airship สอนเรื่องทำเกมนี่แหละครับ
เออ ครับ
เกม production
อ๋อเมื่อกี้เท่าที่คุยกับพี่ก็คือตอนนี้ตัวเกมเนี่ยอยู่ในขั้นตอนอัลฟายังเป็นอัลฟาอยู่แต่ว่าเพราะเป็นพี่เองที่อยากจะเรียกมันว่าอัลฟาฟีเจอร์หลักๆอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันนอกจากมันจะเป็นเรือเหาะอย่างที่เห็นกันมีการอัปเกรดการพัฒนาเรือแล้วฟีเจอร์อะไรที่พี่เอาไอเรือเหาะเนี่ยมาขาย
คือเกมมันจะต้องมีการเดินทางไปในท้องฟ้าเนาะ
ครับ
พบปะผู้คน
ครับ
ได้เห็นวิถีชีวิตได้เห็นเศรษฐกิจการเมืองสิ่งที่มันเป็นส่วนสำคัญที่เรายังทำกันไม่เสร็จก็คือเรื่องระบบค้าขายกับระบบผลิตของถ้าหากมองว่าเกมนี้มันเป็นเกมบินเรือเหาะไปบนฟ้าสู้กับศัตรูเก็บของมาใส่เรือเหาะแล้วเรือก็มีพลังมากขึ้นแล้วก็ไปสู้ต่ออย่างเงี้ยเกมมันก็เสร็จตรงนั้นไปแล้วแหละฮะ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ว่าผมไม่ได้กะจะทำแค่ตรงนั้นไง
ครับ
เพราะว่าอย่างที่หนึ่งแล้วคือมันตื้นเนาะแล้วก็คาดหวังว่าเกมเนี้ยมันจะต้องนำเสนออะไรที่คนเล่นเก็บไปคิดแล้วก็ถามหาภาคต่อถามหาเรื่องเรื่องต่อถามหาความเป็นไปของตัวละครต่อในอนาคตเนี่ยมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ให้คนเล่นได้
อืม
develop ความสัมพันธ์กับตัวละคร
อืมครับ
ให้คนเล่นได้รู้จักกับโลกได้รู้จักกับเมืองได้ตั้งคำถามว่าเออแล้วไอ้นี่มันมาจากไหนมันจะไปยังไงต่อเงี้ย
ฮะ
พวกฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายการทำ quest การพูดคุยกับตัวละครได้เห็นวิถีชีวิตคนเนี่ยเลยเป็นเรื่องจำเป็นผมก็เลยยังเรียกมันว่าอัลฟาอยู่แต่ว่าด้วยคอนเทนต์ด้วยปริมาณเกมมันสามารถเล่นของมันได้ไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้ในเกมนี้มันจะมันจะตีความขนาดของเรือเนี่ยเป็นปริมาณช่องที่เราใส่ของได้บนเรือ
ครับ ครับ อืม อื
นะ
ม
ก็ยิ่งยิ่งเรือลำใหญ่ก็มีช่องให้ใส่ของเยอะมี layout ขนาดใหญ่ขึ้นนะ
ของที่เอามาใส่ต้องไม่ใช่มีแค่อาวุธแน่เลยมันต้องมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นอะไรบ้างครับพี่
ใช่ฮะ มีเครื่องผลิตพลังงานห้องเก็บของเครื่องยนต์เกราะแล้วก็มีพวกอุปกรณ์เสริมอื่นๆตามแต่กิมมิคที่คนเล่นอยากจะใช้กับเรือมันจะมีอีกมิติหนึ่งของตัวเรือคือมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่ว่าช่องเยอะช่องน้อยถูกไหมมันอยู่ที่ว่า
ครับ ครับ
layout มันเป็นแบบไหนด้วยถ้า layout มันติดอาวุธได้เยอะอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรือรบถ้า layout มันติดอาวุธได้ไม่เยอะแต่มันมีช่องเก็บของมันก็เป็นเรือขนของอย่างเงี้ยฮะเป็นต้น
ครับ ไอ้ type เรือพวกนี้เนี่ยครับมันมีจริงไหมครับพี่หรือว่ามันมันอยู่ในโลกแฟนตาซี
ผมพยายามจะ relate มันกับช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงระหว่างเรือใบไม้ไปเป็นเรือเหล็กนะคลาสกับหลักการของเรือ
ครับ
พวกนี้ก็จะมาจากช่วงยุคสมัยนั้นคนที่แบบสนใจในเรื่องเรือเขาก็จะสามารถตีความได้ว่าอ๋อไอ้นี่มันในโลกจริงมันเป็นอย่างนี้นะ
อ่า โลกแฟนตาซีแล้วก็มีเรือเหาะเนี่ยมันฟังดูเหมือนกับ Final Fantasy สำหรับผมอะนะมันมันมันจะมีความอะไรได้ได้แรงบันดาลใจมาไหมครับพี่
โอ้เยอะครับเยอะ
เยอะเลย
ก็เพราะว่าแบบ Final Fantasy ทุกภาคอะเนาะสุดท้ายแล้วพอเราถึงช่วงปลายเกมอะตัวเองมันก็จะมีเรือเหาะให้ขับมันก็มักจะเอาเรือเหาะพวกนี้ไปทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากบินไปบินมาใช่ไหม
ครับ อ่าพี่ก็เลยเอาเอาเรือเหาะเนี่ยมามาขับทั้งเกมเลยแล้วก็เอาเอามาสู้ด้วยจริงๆแล้วแล้วกันอย่างนี้
เออใช่ ใช่
starter pack ของของเรือลำแรกนี่มีใครมาให้บ้างครับเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือก background ของ
อ่า
ของคนของเรายังไงครับคือตอนเข้าเกมเนี่ยนะในในทวีปที่เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ยเนาะผมสร้างภาพสะท้อนหรือว่าตีความมาจากทวีปยุโรปเป็นทวีปยุโรปที่แตกออกเป็นชิ้นๆแล้วลอยขึ้นไปบนฟ้ามันมีชาติมหาอำนาจสามชาติถ้าใครได้เล่นก็ไปตีความเอาเองแล้วกันว่าชาติไหนเป็นชาติไหนมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่
ครับ ครับ อื
นะ
ม
เออ ในขณะที่เราเองเนี่ยการละครั้งหนึ่งเคยทำงานให้กับชาติมหาอำนาจชาติใดชาติหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็เลิกทำงานให้กับเขาไปละเราได้รับจดหมายเชิญมาให้ช่วยบริษัทหนึ่งที่เขากำลังหาคนมาช่วยดูแลกองเรือเขา อยู่
feel feel mercenary ทหารรับจ้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ก็แล้วเราก็เข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้แหละการเมืองแล้วก็เรื่องราววุ่นวายวุ่นวายในในประเทศกำลังพัฒนาประเทศเนี่ย
ไหนอ๋อ
แล้วก็พอเราเลือกว่า background เรามาจากไหนเนี่ยมันจะกำหนดว่าเราเราเข้ามาในเกมกับใครแล้วก็
อืม
เรือลำไหน พาอะไรมาด้วยบ้าง
อืม ก็จะมี background ที่แตกต่างกันไปแต่ว่าตัวเนื้อเรื่อง storyline หลักๆแล้วก็จะประสบพบเจอสิ่งเดียวกัน
เจอเรื่องคล้ายๆกัน
อันอย่างเดียวกันฉากจบมีกี่แบบฮะถ้าอย่างนี้
อ๋อจบแบบเดียวครับ
จบแบบเดียวเลย
เนื้อเรื่องเป็น linear
ที่คิดเอาไว้อะครับคนที่จะเล่นเกมเกมนี้เนี่ยต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานประมาณเท่าไหร่ฮะ
ผมมองคนเล่น sandbox เนี่ยเขาเล่นได้สองร้อยชั่วโมงขึ้นกว่าเขาจะเบื่อนะแต่ว่า
ครับ
main quest เนี่ย
ครับ
ผมมองไว้แค่สิบชั่วโมง
อืม
ก็คือเล่นเป็นเส้นตรงไปแล้วก็ไปปลดล็อกทุกอย่างในเกมก็สิบชั่วโมงเสร็จหลังจากนั้นก็คือเล่นกับสภาพแวดล้อมในเกมละเพิ่มความร่ำรวยอัปเกรดเรืออะไรก็ว่าไปแล้วเราก็ออก expansion มาให้เล่นต่ออะไรเงี้ย
ถ้าเป็นคำจำกัดความของมันเนี่ยมันเป็นเกมแบบ simulation
อ่ะ
มากกว่าความเป็น action อยู่แล้วใช่ไหมฮะทำไมถึงเลือกทำ
ใช่ครับ
simulation คือถ้าพูดตรงๆกันแล้วเนี่ยไอ้พวกเกม action หรือว่าถ้าถ้าให้ตรงกว่านั้นคือเกมบ้านเราแถวเนี้ยพี่เกมผีเกม action มันขายดีกว่ามัน mass กว่าทำไมถึงเลือก
อ่า ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบแข่งกับใครเนาะ
อืมครับ
คือถ้าคนอื่นเขาทำอะไรได้ดีแล้วก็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 เขาก็ทำไป
ก็ดี ฮะ
แล้วก็เออใช่ก็พอเวลาเราลงไปในที่ที่มันมีการแข่งขันเยอะๆอะครับ
ครับ
ตลาดมันไปเร็วเนาะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราสามารถนำเสนอเนี่ยมันพิเศษได้ไม่มากจะว่ามันไม่ mass ก็คงไม่ใช่อะนะเพราะว่าเกมแนวนี้มันก็ขายกันแบบเป็นแสนเป็นล้านก๊อปปี้อยู่เหมือนกันนะใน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 
อืม ครับครับ
Steam อะดังนั้นเนี่ยมันมีฐานคนเล่นของมันอยู่แหละแล้วผมเองอะก็มองว่าทำอะไรที่มันไม่ต้องไปแข่งกับคนเขาทำกันใน mass เนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขกว่าที่จะทำอะถ้าจะบอกว่าผมไม่ขายเกมนี้ให้คนไทยนี่ก็คงไม่ใช่ผมอยากให้ community ของคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ในไทยอ่ะเขาได้เล่นกันทุกคนนะถ้าหากเราทำตลาดอย่างเงี้ยเราเราต้องทำใจอยู่แล้วแหละว่าไม่ว่าจะไปถึงตลาดไหนอ่ะ
อ๋อ ครับ
คนใน community ที่ชอบเล่นแนวนั้นมันไม่ได้เล่นกันทุกคนหรอกบางคนมันก็ไม่ได้ข่าวเลยด้วยซ้ำไหนๆผมก็ทำเกมนี้ในประเทศไทยแล้วผมอยากให้คนไทยที่แบบอยู่ในชุมชน EVE Online Community อย่างเงี้ยเออคนเล่น EVE เนี่ยเล่นไอ้นี่ได้แน่ๆเพราะว่า
อืม
EVE แม่งซับซ้อนจะตายดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้ผมก็คาดหวังว่าโอเคน่าจะได้มาทำความรู้จักกันเจอกันเนาะแล้วก็เป็น fanbase ที่อยู่ในประเทศอะไรอย่างเงี้ยคุยกันง่าย
อืม Airship เนี่ยฮะจุดเด่นกิมมิคที่แบบจะเอามาขายเลยของมันคืออะไรครับ
โลกบนฟ้านี่แหละครับ
โลกบนฟ้าอย่างเดียว
คือการได้บินไปบนโลกบนฟ้าในเรือที่เรามีความภาคภูมิใจของทุกสิ่งที่เราใส่ลงไปในเรือ
ฮะ
นี่คือ นายทหารพวกนี้เป็นเพื่อนฉันฉันไปทำ quest ช่วยเขามาเรือลำนี้ฉันไป ซื้อมาจากที่นี่ฉันไปได้มาจากไอ้นี่ตอนฉันหาเงินฉันหามาอย่างนี้กว่ามันจะมาเป็นเรือลำนี้ปืนกระบอกนี้ที่ติดมาเนี่ยไปเอามาจากที่นี่ไปทำมาไปไปทำไอ้นี่มาไปทำไอ้นั่นมากว่าจะได้มาบลูพรินท์ต้องมาจากที่นี่เหล็กต้องมาจากที่นั่นกว่าจะมารวมกันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลางจอเป็นไอ้เรือลำนี้มันมีเรื่องราวในทุกชิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความผูกพันกับมันการได้พามันไปที่นู่นที่นี่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษนะสำหรับคนที่ชอบสร้างอะไรต่อมีอะไรมันเป็นความอิ่มเอิบปลาบปลื้มที่ได้เห็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันโตขึ้นมาเรื่อยๆมัน
อืม ครับ เป็น อ่า อืม อืม อืม
เอ่อมันมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลังของแต่ละอย่างที่ที่เราใส่ลงไปในเรือเงี้ยครับ
ครับ แต่มันดูเป็นเกมที่มันมีแนวลึกมันมีความต้องต้องอินกับมันเวลาไปทำ quest ได้คนนู้นคนนี้มาช่วยบนเรือแล้วอย่างมันมันบวกกันเป็นกลมก้อนกลมๆนี่คือความ
ใช่
อิ่มใจที่พี่บอกเออนี่เจ๋งเจ๋ง Developer ไทยเนี่ย สู้สู้สู้ต่างชาติได้ไหม
สบายมากก็เอ่อคนเราเก่งนะ
ครับ
สิ่งที่เราขาดเนี่ยมันจะมีอยู่สองเรื่องแหละเรื่องที่หนึ่งคือแบบด้วยความที่เราไม่มีสตูดิโอที่ทำเรื่องยากๆอยู่ในประเทศไทยเนี่ยใช่ไหม
ครับ
developer เราก็มักจะได้ทำเรื่องที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่สมมติทำงานในยุโรปหรืออเมริกาเงี้ยเขาก็จะได้มีประสบการณ์ของการทำใน สตูดิโอ Triple A เงี้ย
ครับ
เนาะเอ่อเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือ framework ในการทำงานเป็นทีมเราไม่ค่อยจะมีกันเท่าไหร่
ว่ากันตรงๆอย่างนั้นเลย
ถ้าจะว่าตรงๆก็อย่างนั้นเลยพวกที่เป็นเพื่อนกันทำงานกันมาตั้งแต่ทำเกมกันมาตั้งแต่ตอนเรียนเงี้ยเขาจะมีวิธีพูดคุยกันวิธีสื่อสารอะไรที่เขา
ครับ ครับ
develop มาตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นทีมเงี้ยกลุ่มตรงนั้นมันมีมันมีความมั่นคงในวิธีการทำงานด้วยกันใครก็ตามที่เข้ามาก็จะต้องปฏิบัติตาม
อืม อ๋อ
เนี่ยแล้วมันก็จะมีการทำงานด้วยกันได้
อ่า
แต่ตอนที่เราจะต้องรวมกันใหม่ๆแบบไม่รู้จักกันไม่รู้จักกันมาเจอกันทำกันเงี้ยมันไม่มี
ฮะ
frame of reference ซึ่งมันจะต่างกันกับ dev ต่างประเทศที่ถ้าเคยทำงานในสตูดิโอมาแล้วมันจะมีโปรโตคอลทำงานให้คล้ายกัน
คำถามสุดท้ายเลยฮะความคาดหวังกับ Airship Academy คือจุดไหนครับพี่ต้องไปถึงจุดไหน
ระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวปีนี้
ครับ
เราเปิดขายเกมเกมแรกใช่ไหมมันจะต้องได้ early adopter คนกลุ่มคนที่ชอบอะไรพวกนี้มารวมกันอยู่ใน community มาพูดถึงมา
อืม
develop content ทำ fan art นี่คือระยะใกล้ที่ผมมองเห็นอยากจะได้เป็นเนาะ
ที่ที่วางไว้ครับ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยในระยะยาวเนี่ยผมมองแฟรนไชส์ Airship เนี่ยเป็นเกมเรือเหาะเกมเดียวบนโลกนี้ไม่มีใครมาทำอะไรคล้ายๆกับเราแล้วก็ทำได้ดีกว่า
ไอพีเลอพอที่มีคนเดียวเลยเป็นเจ้าเดียวเลยแบบโอ้โคตรเจ๋งพี่โอ้โหไปไกลมากเอ้ยโคตรเอาเมื่อกี้ผมชอบผมชอบคำตอบของเอ่อความคาดหวังในระยะยาวพี่มากแล้วขอให้ประสบความสำเร็จไปถึงจุดนั้นด้วยครับพี่ผมสามารถเล่นได้ไหมพี่
จะ เป็น ได้
อยากลองอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าแบบเกมที่เขากำลังสร้างอยู่เอ้ยมึงจะเล่นได้เหรออะไรอย่างงี้
อ๋อผมผมผมเปิดให้ community test อยู่แล้วตอนนี้มี tester อยู่สองร้อยกว่าคน
อ๋อโอเคงั้นผมขอขออนุญาตซัดมันซะหน่อยนะครับ ผมเห็นมันมีเรือ เอ่อ เมื่อกี้มันเป็นเรือ merchant เฉยๆ น่าจะเป็นเรือเรือพ่อค้า เรือพ่อค้าอะไรประมาณเนี้ย เรือสินค้า ผมก็เลยกดดูดูว่าไปซื้อของได้ ผมกำลังมาปล้นเขาอยู่ฮะ เออนี่ผมกำลังยิงผู้
ผู้บริสุทธิ์
ผู้บริสุทธิ์อยู่ เมื่อกี้ developer บอกว่าเราก็แค่ทำมาหากิน เป็นคนดีหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากที่ต้าได้ลอง Airship Academy มาแป๊บหนึ่งนะทุกคนก็คือ จะสารภาพก่อนเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยไม่เคยเล่นเกมแนว Simulation มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความงงอยู่บ้างก็ต้องให้พี่เจอธิบายว่า what's going on มันต้องกดอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าพอเราเริ่มจะเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นประมาณนี้ ปุ่มมันมีไว้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เริ่มสนุกครับ เป็นเกมที่อ่านเยอะแน่ๆหนึ่งฮะ แต่ว่ามันมีความสนุกในแนวลึกอะบอกไม่ถูกว่ามันจะยังไงแต่อยากให้ได้สัมผัส ไม่รู้จะบอกไงอะคือคือต้าต้าตอนแรกๆต้าฟังพี่เจพูดต้าก็ยังนึกภาพตามแล้วยังตั้งคำถามกับมันอยู่ แต่ว่าพอได้เล่นจริงๆ แค่เล่นแป๊บเดียวเอง เล่นเล่นแป๊บเดียวแล้วก็พอได้สัก สองสาม fight อะไรอย่างเงี้ยได้ของมาปรับแต่งแบบพอเริ่มเริ่มเริ่มเห็นภาพมันมากขึ้น รอติดตามได้เลยทุกคน แล้วนี่ก็คือ TGS Showcase ครับ รายการที่จะพาทุกคนไปคุยกับ Developer เกมไทย เดี๋ยวเทปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างก็รอติดตามฮะสำหรับวันนี้ Airship Academy ไปเล่นต่อนะ กำลังมันกำลังเพลินเลย ต่อได้ใช่ไหมครับพี่